สวัสดีค่ะทุกคนแป้ง Kirari TV ค่ะ คลิปวันนี้นะคะ ถูกขอมาเยอะมากว่าพี่แป้งรีบทำคลิปสักทีเถอะค่ะน้องอยากดูมากเพราะว่าสนใจอยู่นะคะ นั่นก็คือการทำ hairline นั่นเองค่ะ หรือว่าการปลูกผมบอกไว้ก่อนเลยนะคะว่าคลิปนี้ no sponsor นะคะ อันนี้ก็เป็นการเล่าประสบการณ์นะคะ รู้สึกว่าคลิปนี้อยากทำเพราะว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับหลาย ๆ คนนะคะ แล้วก็หลายคนเนี่ยกำลังอยากรู้แล้วปีนี้มันเป็นเทรนด์ของ hairline จริงๆค่ะทุกคน คลิปนี้อาจจะยาวสักนิดนึงมันจะแบ่งเป็น part ๆนะคะ ซึ่ง part นี้เนี่ยจะเป็นการเล่าประสบการณ์ก่อนนะคะว่าเฮ้ยเตรียมตัวยังไงเลือกคุณหมอยังไงนะคะ แล้วก็เลือกวิธีการยังไงนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยใน part ที่2เนี่ยก็จะเป็นแบบ one day day ศูนย์เลยนะคะว่าการเข้าไปคลินิกแล้วก็แบบขั้นตอนการทำเนี่ยเป็นยังไงนะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะก็จะมาสรุปให้ฟังนะคะว่าทำแล้วเป็นยังไงนะคะ คุ้มค่าหรือเปล่านะคะโอเค พร้อมกันแล้วไปดูกันเลยค่ะ โอเคใน part แรกนะคะเดี๋ยวเรามาคุยกันก่อนนะคะว่าขั้นตอนการเตรียมตัวนะคะในการทำ hairline หรือว่าการปลูกผมเนี่ยเราจะต้องเตรียมตัวเตรียมใจยังไงบ้างนะคะ อย่างแรกเลยนะคะต้องอยากให้ทุกคนเนี่ยหาข้อมูลก่อนเลยค่ะว่ากรอบหน้าที่เราชอบนะคะ ทรงแบบไหนนะคะแล้วก็แบบเหมือน save รูปเก็บเอาไว้นะคะ หรือถ้าสมมติแบบยังไม่มีไอเดียนะคะ ก็เข้าไป consult ฟรีก่อนนะคะ ปกติเนี่ยการที่แบบเดินเข้าไป consult กับเหมือนสถาบันพวกปลูกผมอะไรเงี้ยเขาจะ consult ฟรีในครั้งแรกอยู่แล้วนะคะ คือเป็นการแบบว่าเข้าไปคุยกับคุณหมอก่อนว่าของเราเนี่ยทำประมาณกี่กราฟนะคะ แล้วก็ทรงเนี่ยจะประมาณไหนคุณหมอเขาก็จะวัดให้อันนี้คือเป็นขั้นตอนที่ฟรี ซึ่งบางเองเนี่ยก็เดิน walk in เข้าไปอย่างนั้นเหมือนกันนะคะ แล้วก็เข้าไปปรึกษาแนะนำว่าปรึกษาหลาย ๆ ที่แล้วก็ลองเทียบดูนะคะ ซึ่งการทำ hairline นะคะ หรือว่าการปลูกผมเนี่ยมันก็จะมีหลัก ๆ เลยนะคะ คือ 2 แบบ แบบเก่ากึกๆเลยนะคะ คือการผ่าตัดนะคะ หรือว่า FUT มันจะเป็นการผ่าหนังหัวทุกคนผ่าแบบเอาหนังหัวของเราออกมาเลยนะคะ แล้วก็เย็บติดนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยไอ้หนังหัวที่เราถูกผ่าออกมาเนี่ยก็จะแบบว่าเอารากผมนะคะ เอาเซลล์ผมของเราเนี่ยคัดแยกออกมา แล้วก็เอาเซลล์นั้นเนี่ยปักไปที่ส่วนที่เราต้องการนะคะ ซึ่งแบบ FUT อ่ะไม่โอเค เพราะว่ามันจะต้องคาดผมเพื่อแบบกันเรื่องบวมเนาะ แล้วก็แบบบางคนก็คือหน้าบวมต้องพักฟื้นนานนะคะ แล้วก็ต้องคาดผมเนี่ยเป็นอาทิตย์อาทิตย์ แล้วที่สำคัญอ่ะคือต้องกลัวเรื่องการเหมือนตัดออกไปแล้วก็เย็บติด เพราะว่าเท่าที่แบบว่าไปดูข้อมูลแล้วก็ดูหลาย ๆ คนที่แบบทำคลิปนะคะ คือบางคนจะมีปัญหาเรื่องการปวดหัว เพราะว่าการตัดออกไปแล้วก็เย็บมันเป็นการเหมือนดึงหนังหัวกลับเข้ามาใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยเหมือนการรวบตึงตลอดเวลาแล้วมันทำให้ปวดหัวนะคะ ซึ่งมันก็ค่อนข้าง concern เรื่องนี้ด้วย ก็เลยไม่เอาก็รอเลือกวิธีการรอนะคะจนมาถึงเทคโนโลยีแบบที่มันเป็นการเจาะแล้วก็ปักนะคะหรือว่า FUE ก็คือเป็นการที่แบบไม่ต้องผ่าตัดนะคะแล้วก็ใน FUE เนี่ยก็จะมีหลายแบบให้เลือกอีกทุกคนอันนี้สรุปมาให้ฟังเลยนะก็คือจะมีแบบโกนนะคะซึ่งเป็นวิธีการที่แพร่หลายที่สุดราคาถูกที่สุดแล้วก็ใช้ระยะเวลาในการทำเนี่ยน้อยที่สุดนะคะแต่มันก็จะคือจะเป็นแบบการโกนผมไปเลยอะทุกคนข้างหลังนะคะซึ่งมันก็จะแหว่งนะคะอันนี้ก็แบบ ตึกตักในใจนิดนึงว่าแบบไม่อยากโกนนะคะก็อยากเลือกเป็นแบบเจาะแล้วก็ปักเลยนะคะโดยที่ไม่โกนนะคะก็จะมีเหมือนกันราคาก็จะสูงขึ้นมาอีกนิดนึงซึ่งเองอะแนะนำแบบนี้นะคือไม่ต้องโกนอะ work กว่านะคะแล้วก็รู้สึกว่ามันทำแล้วมันแทบไม่ทิ้งแผลใจให้กับเรานะคะว่าแบบอุ้ยผมข้างหลังหายไปผมบางลงอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็จะมีวิธีการแบบใหม่นะคะก็คือเป็นแบบ long hair นะคะซึ่งคุณหมอที่ทำได้แล้วก็ทำได้สวยเนียนเนี่ยก็จะมีอยู่ไม่กี่ที่แหละนะเราก็จะรู้ๆกันดีนะคะแบบ long hair เนี่ยคือการเจาะนะคะแล้วก็ปักลงไปแบบผมยาวเลยค่ะทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยเจาะออกมาผมยาวแล้วก็ปักผมยาวแบบนี้เพราะฉะนั้นมันจะเนียนมากๆนะคะผมยาวๆด้านหน้าที่ทุกคนเห็นตรงสามเหลี่ยมของแป้งเนี่ยคือผมที่เจาะมาจากข้างหลังนะคะคือมันดูแบบ เนียนละมุนไปกับผมจริงของเราเลยนะคะซึ่งแต่ก่อนเนี่ยตรงนี้ของบางจะไม่แทบจะไม่มีผมเลยทุกคนอันนี้คือเป็นการแบบว่าเจาะแล้วก็ปักผมยาวนะคะซึ่งเทคนิคแบบ FUE อันนี้เนี่ยอยากให้ทุกคนเลือกคุณหมอที่มีประสบการณ์แล้วก็ค่อนข้างละเอียดนิดนึงนะคะอยากให้ลองไป consult หลายๆที่ดูแล้วก็ขอดูเคสเก่าๆของคุณหมอนะคะซึ่งบางเองเนี่ยก็ลองไปดูหลายๆที่นะคะแต่สุดท้ายนะคะก็มาตกลงปรงใจที่ Medi hair นะคะอันนี้เนี่ยก็เป็นการ walk in ไปเองด้วยทุกคนก็คือตอนนั้นสอบถามแฟนเพจไปว่าแบบมีที่ไหนแนะนำอะไรเงี้ยซึ่งคุณหมอที่ทำให้นะคะคือคุณหมอเอมนะคะพอมาอ่านโปรไฟล์แล้วแบบเฮ้ยสนใจเลยนะเพราะว่าคุณหมอเอมนะคะคือจบ American Board ด้านการปลูกผมโดยเฉพาะเลยนะคะในเมืองไทยเนี่ยก็คือมีอยู่ไม่กี่คนน่ะประมาณ10นิดๆเองนะคะซึ่งคุณหมอเอมก็เป็นหนึ่งในนั้นแล้วตอนที่ไป consult ค่อนข้างประทับใจนะคะคือเขาไม่เน้นขายของอะทุกคนติ๊กถูกไปแล้วในใจนะคะว่าแบบที่เนี้ยโอเคนะคะแล้วก็คุณหมอโปรไฟล์ดีแล้วก็มีเคสแบบว่าเก่าๆอะไรเงี้ยให้ดูแล้วคือค่อนข้าง success เลยนะคะแล้วก็ราคาที่นี่นะคะต้องรู้สึกว่าค่อนข้างรับได้แล้วคุณหมอเขา มีตัวเลือกให้เราอะคือว่าไงอยากทำแบบไม่ผ่าทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือจะเป็นแบบ FUE เนาะซึ่งก็ไม่อยากโกนด้วยนะคะเจาะแล้วก็ปักแบบผมสั้นนะแล้วก็แบบที่คุณหมออยากแนะนำก็คือแบบผมยาวหรือจะเป็นแบบผสมก็ได้นะคะซึ่งการทำแบบผสมอ่ะมันประหยัดค่าใช้จ่ายได้เยอะมากๆแล้วมันก็ยังดูเนียนอยู่คือส่วนไหนที่มันแบบเหมือนผมมันมีการตกแล้วมาปิดเงี้ยคุณหมอเขาก็จะใช้ผมสั้นและส่วนไหนที่แบบมันเห็นอย่างเช่นกรอบหน้าตรงบริเวณตรงเนี้ยคุณหมอก็จะใช้ผมยาวนะคะอันนี้ก็เลยเป็นการผสมผสานก็เลยเลือกแบบนี้นะคะเพราะว่าประหยัดค่าใช้จ่ายค่อนข้างมากนะคะประหยัดไปเป็นแสนนะทุกคน เมื่อเราได้คิวเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปคือการเตรียมตัวซึ่งไม่ได้มีอะไรมากเลยนะคะสำหรับสาวๆต้องแนะนำนะคะ ให้เลือกวันที่เราไม่มีรอบเดือนค่ะ เพราะว่าช่วงที่เรามีรอบเดือนเราจะเจ็บง่าย แล้วก็เลือดของเราจะออกได้ง่าย และพวกวิตามินที่ทำให้เลือดของเราไหลเวียนเลือด flow นะคะ ให้หยุดก่อนเลยนะคะ จริงๆคุณหมอก็แบบว่าให้หยุดก่อนประมาณ1สัปดาห์อะไรเงี้ยแต่ต้องหยุดเป็นเดือนเลยค่ะ ก็คือพอตั้งใจว่าเราจะทำได้คิวแล้วก็คือหยุดเลยนะคะ เพื่อแบบไม่ให้วันนั้นเนี่ยเราเลือดออกมากจนเกินไป และก็เรื่องการทำสีผมอันนี้ก็สำคัญนะคะ ใครที่เป็นผมบลอนด์นะคะ คือทำสีแบบบลอนด์มา อันนี้แนะนำว่าให้ย้อมกลับเป็นสีเข้มค่ะ เพราะว่าคุณหมอจะทำงานได้ง่ายมากขึ้นนะคะ ในการที่เจาะแล้วก็ปักลงไปนะคะ แล้วก็เรื่องการทำสีผมหลังจากที่เราปลูกผมไปแล้วเนี่ยจะงดทำสี 1 เดือนนะคะ บางที่ 2 เดือนนะคะ แต่ว่ามินิมัมนะคะคือ 1 เดือน แล้วก็เรื่องของการไปเที่ยวนะคะ อย่างเช่นการไปทะเลการเจอแดดจัดงด 1 เดือนตีกอล์ฟไม่ได้ไปทะเลลงน้ำทะเลอะไรไม่ได้ 1 เดือนนะคะ เพราะฉะนั้นจัดตารางเวลาของเราให้ดีนะคะพอเราเตรียมตัวเสร็จแล้วนะคะ ก็ลุยเลยค่ะ ใน part ต่อไปนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมค่ะบรรยากาศในวันที่ปลูกผมค่ะว่าเป็นยังไงบ้างหลังทำเนี่ยบวมมากน้อยแค่ไหนนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เปลี่ยนชุดเรียบร้อยนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือเดี๋ยวเราจะมาสระผมกันก่อนนะคะ และนี่ก็คือห้องสระผมค่ะ ดูแบบอลังการมากๆเลย พอสระผมเสร็จนะคะ คุณหมอก็จะมาวัดหน้าผากค่ะ แล้วก็ดีไซน์ทรงผมกรอบหน้าที่เราอยากได้นะคะ เพื่อ confirm ก่อนที่จะปลูกผม จากนั้นนะคะจะวาดลงบนแผ่นพลาสติกค่ะ เพื่อคำนวณจำนวนกราฟนะคะ ซึ่ง 1 กราฟก็คือผม 1 กอนะคะ ไม่ใช่ 1 เส้นนะทุกคน 1 กราฟอาจจะมีหลายเส้นก็ได้ค่ะ
ก็แบ่งเป็นข้างซ้ายกับข้างขวา
อือฮึ
อันนี้คิดออกมาเป็นตารางเซนค่ะ
ค่ะ
สำหรับด้านหน้าเนี้ยอยู่ที่ 16 กับ 18 ก็เป็น 34 ข้างหน้าเราใส่ 50 กราฟนะคะก็คือ
ค่ะ
1,700 กราฟเนาะ
ค่ะ
ส่วนตรงขมับอันเนี้ยก็คือ 7 ตารางเซนนะคะ ปกติที่ความแน่นด้านข้างมันจะไม่เยอะ เราก็ใส่แค่ 30 ก็คืออยู่ที่
ค่ะ
210
ส่วนนี้นะคะก็เป็นบรรยากาศในห้องปลูกผมนะคะ เหมือนบรรยากาศห้องผ่าตัดไม่มีผิดเลยนะคะ จากนั้นนะคะขั้นตอนแรกเลยคือการฉีดยาชาค่ะ เข็มแรกเนี่ยเจ็บแน่นอนนะคะ แต่ว่าเข็มต่อไปเนี่ยคุณหมอเขาจะใช้เทคนิคการไล่ยาชาค่ะ คือจิ้มเข็มแรกไปแล้วเนี่ยรอสักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็ค่อยจิ้มเข็มต่อไปค่ะ ก็คือจะเจ็บน้อยลงนะคะ แล้วก็เข็มต่อไปเนี่ยก็คือชิลๆเลยค่ะ ต่อไปก็เป็นการเจาะรากผมออกมาค่ะ ซึ่งคุณหมอเนี่ยจะใช้การสุ่มเจาะนะคะ คือผมของเราจะไม่ได้หายเป็นแถบค่ะ แต่ว่าจะเป็นการสุ่ม เพราะฉะนั้นเนี่ยแผลของเราจะเนียนมากๆ แล้วก็ดูไม่รู้เลยนะคะว่าผมเนี่ยถูกเจาะออกไปค่ะ จากนั้นเนี่ยผู้ช่วยก็จะนำรากผมของเรานะคะ ไปตัดแล้วก็คัดแยกค่ะ แล้วก็นำมาปักลงที่หน้าผากด้านหน้าตรงที่เราดีไซน์เอาไว้ เสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคนใช้เวลานานมากนะคะนี่คือผมหลังทำเสร็จทันทียังมีคราบเลือดอยู่นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะต้องมาสระผมที่นี่แล้วก็เดี๋ยวอัปเดตให้ดูรายวันละกันนะ Morning ค่ะนี่ยังไม่ครบ 24 ชั่วโมงหลังจากที่ปลูกผมไปเลยนะคะขณะนี้เวลา 9 นาฬิกานิดๆนะคะ ก็เมื่อวานนี้ก็คือปลูกผมไปเสร็จประมาณสัก 2 ทุ่มกว่าๆนะคะ อันนี้ก็มาสระผมค่ะ เพราะว่าที่นี่นะคะ หลังจากที่เราปลูกผมเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็แนะนำให้เข้ามาสระผมฟรีนะคะ ที่นี่ 7 วันนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานนะคะ คือมีอาการบวมนิดนึงบริเวณแถวๆหน้าผากตรงนี้นะคะ ก็คือใช้ไอซ์แพ็คค่ะทุกคนประคบ ประคบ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 นะคะ ประมาณ 1 ชั่วโมงยุบแล้วนะคะ ก็ปกติกลับมาทุกอย่างเข้าสู่สภาพปกติ แล้วก็ต้องนอนหงายนะคะ วันแรกคือต้องนอนหงายเท่านั้นก็แนะนำใช้เป็นหมอนรองคอนะคะล็อกเอาไว้ไม่ให้แบบเราเผลอไปตะแคงนู่นนี่นะคะ คือมันแทบจะไม่บวมแล้วก็ไม่ต้องใส่สายคาดเลยนะคะ ที่คุณหมอเอมใช้คือเขาเรียกว่าเป็นเข็มปากกา คือเล็กมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ต้องพักฟื้นเลย อันนี้ confirm นะคะว่า1วันหลังจากที่ทำเสร็จแล้วอะคือมันไม่บวมเลยทุกคน มันแทบจะไม่บวมเลย มันใช้ชีวิตได้ปกติมากๆนะคะ
Good morning ค่ะทุกคน อันนี้คือวันที่ 3 เรียบร้อยนะคะ มาดูแผลกันบ้างนะคะว่าเป็นยังไง ตอนนี้นะคะก็ไม่มีอาการบวมแล้วนะ แล้วก็แผลก็เริ่มแห้งแล้วนะคะทุกคนเนี่ย ก็จะมีความตึงๆนะคะ
ค่ะนี่ก็คือวันที่ 7 นะคะ ครบรอบ 1 สัปดาห์พอดีนะคะ กับการที่ไปทำ hairline มาค่ะทุกคน ทุกคนจะเริ่มเห็นนะคะว่ามันแห้งแล้วเห็นไหมคะ แต่ว่าที่มันเป็นหยักๆดอกไม้อันนี้นะคะ ทุกคนไม่ต้องกังวล เพราะว่าเดี๋ยวมันจะแบบตกสะเก็ดนะคะ แล้วมันก็จะหายหยักๆไปนะคะ แล้วก็จะเป็นไรผมที่แบบดูธรรมชาติแบบไม่เป็นกรอบเป๊ะแบบนั้นนะคะ อันนี้ก็คือเป็นดีไซน์ที่บาง ขอคุณหมอเอาไว้นะคะ ก็คือใครอยากชอบแบบขอบแบบกริบเป๊ะอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ แต่ว่ารู้สึกว่ามันเหมือนวิกไปนิดนึงนะคะ ก็เลยขอเป็นแบบประมาณนี้ก็แล้วกันนะคะ Hello Hello นะคะ ตอนนี้ครบ 12 วันนะคะ มาอัปเดตให้ฟังกันต่อนะคะ ตอนนี้ก็คือสามารถจัดทรงผมได้แบบปกติแล้วจับได้สระได้ปกติเลยนะคะ ความชาของหัวยังมีอยู่นะคะ คุณหมอก็บอกว่าน่าจะเป็นเดือนนะคะ ทุกคนกว่ามันจะแบบปกติจริงๆ คือตอนนี้มันก็ยังแบบชาแต่ว่าน้อยลงแล้วนะ ก็แบบรู้สึกมากขึ้นนะคะ ตอนนี้ใครตีหัวก็เจ็บแล้วนะ แล้วก็มีสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นนะคะ นี้ต้องบอกก่อนนะ ใครที่จะปลูกผมนะคะ มันจะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน เห็นไหมว่ามันจะเป็นคล้ายๆรังแคนี่คือคุณหมอบอกไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะคะ ว่าเดี๋ยวมันจะเป็นสะเก็ดนะคะ เป็นแบบสะเก็ดคล้ายๆรังแค เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีผมที่แบบแทงออกมานะคะ ซึ่งหนังหัวของเราตรงนี้มันก็จะแห้งแล้วมันก็จะหลุดลอกออกไป น่าจะใช้เวลาสักระยะหนึ่งประมาณ 3-5 วันแล้วแต่คน และนี่นะคะคือผม 1 เดือนค่ะทุกคน หลังจากที่ได้ไปปลูกผมมานะคะ ก็เริ่มแล้วนะคะ เริ่มมีบางส่วนที่ร่วงลง เพราะว่าคุณหมอเนี่ยจะบอกเลยนะคะ ว่าไม่ว่าจะเป็นการปลูกแบบสั้น หรือว่าปลูกแบบ long hair นะคะ ทุกแบบนะคะจะมี cycle เหมือนกันก็คือ 1 เดือนนะคะ ผมเนี่ยจะเริ่มร่วงค่ะ อันนี้ไม่ต้องตกใจเลยนะคะ ผมมันจะเริ่มร่วงแล้วก็งอกขึ้นมาใหม่ บางส่วนนะคะ อันที่เราปลูกแบบสั้นมันอาจจะแบบว่าดันออกมาคือยาวต่อนะคะ แล้วก็เอฟเฟกต์หลังทำนะคะอันนี้เล่าให้ฟังเลยนะคะว่าในช่วง 7 วันแรกนะคะทุกคน คือถึงแม้จะเป็นการปลูกผมแบบไม่ต้องพักฟื้นก็จริง แต่ว่าเป็น 7 วันที่เราต้องดูแลน้องดีๆ มากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วง 7 วันนะคะ ก็ควรที่จะกลับเข้าไปที่คลินิกนะคะ แล้วก็การสระผมในช่วง 7 วันแรกมันยากค่ะทุกคน เขาจะใช้วิธีการแปะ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 เฉยๆ แล้วก็ล้างน้ำออก ซึ่งเราทำเองเราจะมีความอาการเสียวว่าแบบเซลล์ผมจะหลุดไหมนะ ผมเราจะหลุดไหมนะ ยิ่งใครที่ต่อแบบ long hair นะคะ เราจะดูยากมากๆเลยนะคะว่านี่คือผมจริงหรือผมที่ปักมานะคะ ก็เลย7 วันเข้าคลินิกตลอดนะคะ แต่ว่าป้องเองก็เข้าไปได้แค่ 5 วันนะคะ ส่วนอีก 2 วันก็คือลงมือทำเองนะคะ ก็ไม่ยากอย่างที่คิดทำได้นะคะ แล้วก็วิธีการไดร์ผมนะคะ ก็คือจะต้องไดร์ด้วยลมเย็นนะคะ ในช่วง 7 วันแรก แต่ว่าหลังจากนั้นก็คือลมอุ่นๆได้แหละนะคะ และนี่นะคะก็คือครบ 1 เดือนแล้วนะคะ ซึ่งหลังจากนี้ก็สามารถทำสีได้นะคะทำอะไรได้ปกติเลยนะคะ เดี๋ยวเอาผมให้ดูนะคะอ่ะไอ้ส่วนที่ต้องดีไซน์เป็นคล้ายๆน้องดอกไม้เนี่ยผมมันเริ่มแบบร่วงๆแล้วก็เริ่มยาวออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวถ้าผมมันยาวปุ๊บมันก็จะเป็นแบบ บอกไม่ถูกอะทุกคน แต่ว่ามันจะดูธรรมชาตินะคะ วาร์ปมาที่ 4 เดือนหลังจากที่ไปปลูกผมมานะคะ หรือว่าไปทำ hairline มานั่นเองนะคะ ทุกคนเป็นไงคะ มีความเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะเลยนะคะ เพราะว่าน้องๆที่ถูกปักออกมาเนี่ย ตอนแรกมันเป็นตอสั้นๆ หรือว่ามันหลุดไปอ่ะ มันขึ้นมาแล้วทุกคน มันขึ้นมาแบบพึบพับเลย ตอนแรกก็มีความกังวลว่าแบบ เฮ้ยน้องแบบดูผมไม่ขึ้นนะ มันจะขึ้นไหมคะ คุณหมอคือแบบวอลแวร์มากในช่วงแบบ 1-2 เดือนแรกนะคะ ผมที่เราปลูกนะคะ มันมีอยู่ 2 ส่วนค่ะทุกคน ส่วนแรกก็คืออันที่ต้องปักไปแบบยาวนะคะ ที่แบบปักไปแล้วสวยเลยอะทุกคน บางเส้นมันยาวต่อเลย ใช่ อย่างช่วงตรงนี้นะคะ ตรงเนี้ยมันจะไม่ค่อยร่วงมันยาวต่อเลย แล้วมันยาวมากเห็นไหมทุกคน นี่คือผมที่เราแบบไปทำมานะ อีกส่วนหนึ่งนะคะ คือผมที่เราปักไปแล้ว แล้วเขาก็มีการดันล่ากออกมา แล้วก็ร่วงไป ผมเส้นน้อยๆกำลังขึ้นมานะคะ แบบเป็นลูกคล้ายๆลูกผม แต่มันไม่ใช่ลูกผม เพราะว่ามันโตขึ้นมาปุ๊บเส้นมันจะแบบค่อนข้างอ้วนเลยนะคะ คือสามารถใช้งานได้เลย ไม่ใช่ลูกผมแบบเป็นไรผมอะไรแบบนั้นนะคะ ก็จะเป็นดีไซน์ประมาณนี้ ซึ่งอันนี้ยังขึ้นไม่เต็มนะคะ ทุกคนอาจจะยังเห็นว่ามันมีความแบบว่าเฮ้ยขาวๆแหว่งๆอยู่นะคะ เพราะว่าน้องกำลังเติบโตอยู่ค่ะ แล้วตอนแรกที่มันเป็นแบบคล้ายๆดอกไม้ทุกคนยึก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 แบบนี้นะคะ ก็หายไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นไหมคะ มันก็จะดูแบบธรรมชาตินี้คือยังไม่เต็มนะคะ ซึ่งคุณหมอเนี่ยบอกว่าผมนะคะมันจะเริ่มขึ้นแบบหนาแน่นขึ้นมาเนี่ยตั้งแต่เดือนที่ 4 หลังจากที่เราปลูก ซึ่งก็คือนี่เลยค่ะ 4 เดือนเป๊ะเลยนะคะ หลังจากที่ปลูกนะ แล้วก็มันจะขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งแบบ 1 ปีถึง 1 ปีครึ่งก็คือจะแบบว่าเต็ม full step แล้วเรียบร้อยนะคะ อันนั้นก็จะมาอัปเดตให้ฟังอีกทีละกัน แต่ว่าอันนี้ก็คือครบ 4 เดือนอย่างที่หมอเอมบอกนะคะ แล้วมันก็ขึ้นมาจริงๆ ตอนแรกคือกังวลมากว่าแบบน้องไม่ขึ้นหรือว่ามันจะเป็นเพราะเราแพ้วัคซีนหรือเปล่า ทุกคนมันมี issue ที่แบบเพิ่งกังวลมาก เพราะว่าหลังจากที่ฉีดวัคซีนไปนะคะ เข็มที่ 3 เนาะ แล้วมันเกิดอาการแพ้วัคซีนแบบเป็นเขาเรียกเป็น side effect อะค่ะ คือว่าไม่เป็นไข้ไม่เป็นอะไรเลย คือใช้ชีวิตชิลมากนะคะกับ mRNA นะ แต่ว่าพอหลังจากนั้นเนี่ยประมาณสักเดือนหนึ่งอะค่ะ ผมร่วงคือแบบ ร่วงแบบคนท้องทุกคนร่วงแบบคนท้องจริงเวลาสระผมคือแบบร่วงมาแบบเฮ้ยมันเยอะกว่าเดิมที่แบบเคยร่วงประมาณ 3-4 เท่าคือแบบตกใจมากทุกครั้งที่สระผมนะคะ ก็เลยไปหาหมอเอมแล้วก็ปรึกษาเรื่องนี้ คุณหมอก็บอกว่าเออเนี้ยไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าการปลูกผมมันคือการย้ายเขาเรียกอะไรเซลล์รากผมอะจากข้างหลังมาไว้ข้างหน้า เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติมันติดแล้วนะคะ น้องแบบว่ามีการเด้งออกมาแบบว่าเติบโตออกมาเนี่ยก็คือไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวน้องก็จะเติบโตต่อไปนะคะ ส่วนผมที่ร่วงเนี่ยเดี๋ยวก็มารักษากันนะคะ นี่ก็คือกำลังรักษาอยู่ก็ทำทรีทเมนต์ไปได้ 2 ครั้งแล้วรู้สึกว่าดีขึ้นนะคะ เดี๋ยวคิดว่าจะทำคลิปแชร์ให้ทุกคนฟังนะคะ ว่าถ้าเกิดอาการผมร่วงเนี่ยควรดูแลรักษาตัวเองอย่างไรบ้างนะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องผมร่วงก็ คอมเมนต์เอาไว้นะคะว่าอยากดูหรือว่าอยากปรึกษาเรื่องอะไรนะคะ ก็เดี๋ยวรวบรวมคำถามแล้วไปหาคุณหมอเอ็มทีหนึ่งนะคะ แต่สำหรับเรื่องการทำ hairline หรือว่าการปลูกผมนะคะอันนี้ต้อง confirm จริงๆนะคะว่าเฮ้ยมันคุ้มค่ากับการที่แบบจ่ายเงินไปแบบหลักแสนนะคะแล้วก็แบบได้สิ่งนี้มานะคะรู้สึกว่า มันเป็นเทคโนโลยีที่เรารอมานานนะแล้วก็ทำแล้วก็รู้สึกว่าไม่ผิดหวังเลยนะคะ ก็ใครที่รู้สึกว่ามีปัญหานะคะ เรื่องเกี่ยวกับผมนะคะแบบว่าเฮ้ยผมบางลงหรือว่ามีปัญหาว่าแบบเนี่ยมันเป็นแบบคล้ายๆตัว M อะทุกคนมันเว้าขึ้นไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยอย่าปล่อยไว้นานนะคะ เพราะว่ายิ่งแบบว่าปล่อยไว้นานเราก็จะต้องยิ่งย้ายน้องเข้ามาไว้เยอะนะคะ มันก็น้ำมันก็จะยิ่งแพงขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ทำยากขึ้นนะคะ สรุปนะคะคือพึงพอใจมากๆค่ะกับการเสียตังค์ครั้งนี้รู้สึกว่าคุ้มจริงๆนะคะ อันนี้คุณหมอไม่ได้สปอนเซอร์คุณหมอไม่ได้จ่ายตังค์สักบาทนะแต่ว่าอันเนี้ย confirm จริงๆอวยคุณหมอจริงๆเพราะว่าประทับใจจริงนะคะ ก็เป็นว่าใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะแล้วเจอกับแป้งใหม่ในคลิปหน้านะคะ ใครมีคำถามเกี่ยวกับการปลูกผมหรือว่าเส้นผมนะคะ ก็ทิ้งคอมเมนต์เอาไว้ได้นะคะ เดี๋ยวจะรวบรวมไปถามคุณหมอเอ็มให้อีกทีหนึ่งนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ